จ้า ไปยายลุก ยันมา ยันลุก เก้าอี้เท่าไหร่เจ้าเนาะ เออ เที่ยงแล้วสิได้เมือบ้านแล้วบัดนี้มา ย่างจักเดียวเด้อ ยายอุ่นไปก่อนแล้วนะ เราไม่ได้ซื้อเพิ่มมากิน แล้วกินแต่ปลา เบิ่งตลาดเมืองสกลเด้อ นี่เด้อ โห ยาวเหยียดเลย ฮะ เอามาสไลด์นี่บ่ เบิดนี่ 30 บ่ได้บ่ ฮะ ยายซื้อมะระมาต้มเด้อ มะฮุงแง้ว แถมอีกก็ได้ล่ะ เลวอะไรได้ไหม <laughs> แห้งแถมแห้งขอบ่ มาเบิ่งตลาดเด้อเนาะ ของเยอะแยะเลย มีแต่อาหารบ้านเฮาทั้งเบิดเลย ค่ะ อันนี้ขายแบบไหนนี่
อันนี้ 2 บาทครับ
ฮะ
2 บาท
เอา 20 บาท บ่ หรือเอาอย่างละ 10 อันนี้ 10 อันนั้น 10 ก็กินขนมไข่หงไข่ห่านเด้อค่ะเด้อ ไม่มีแถมเหรอ ค่ะ แล้วก็ได้เวลากลับบ้านแล้วเด้อค่ะเด้อ ยายอุ่นขึ้นรถรอแล้ว
ปลานะไม่เอาหุ้นข้างหลัง
เดี๋ยวดอกยาย มันมีอันนั้นดอก 120 พุ้นเด้อ โลครึ่งพุ้น
ฮะ
โลครึ่ง
109 บ่
120 กับมะเขือเทศอีก 10 บาท เป็น 130 สิระยะหนูละอะไรขนมของเขานะ ค่ะ นี่ก็เป็นเวลาจะเที่ยงเลยเด้อค่ะ พายายกลับบ้าน
กินน้ำก็ไม่ได้กิน
ข้าวก็ไม่ได้กิน น้ำก็ไม่ได้กิน ยายบอก
ข้าวกับน้ำกับกระเนี้ยลงมา
ร้อนมากเลย เหนื่อยมากเลยนี่ ยายมาอีก 30 บาท เร็วเลย เออ
นะคะ รถบักบาทได้เลยสักบาท
มายาย
ป้าถอน เหลือสักบาทนะ
เหลืออยู่
จุกกระซุบ
เที่ยงแล้วนะ พากันกลับบ้านแล้วเด้อวันนี้
มือกันเจ็บ
มีขนม FC เอามาฝากด้วยค่ะเด้อ หนูก็ไม่รู้ว่าร้านไหน แกมาหาหนู หนูกำลังหลับอยู่ ร้านที่อยู่ในสกลนะคะ ไหนเบอร์โทร เบอร์โทรก็ล่างๆ ถ้าต้องการจะกินขนมอยู่เมืองสกลนะคะ เบอร์โทรอยู่ข้างล่างนี่นะคะเด้อ มาก็แวะซื้อ อร่อยค่ะ เบอร์โทรอยู่ข้างล่างนะคะ ชัดหรือเปล่า หนูนั่งรถอยู่ค่ะ มาก็มาแวะซื้อด้วยค่ะเชอ อร่อยมากเลย ปังไหนคะ นี่เบอร์โทร
ไปโปรโมททั่วเขา
ค่ะ ร้านอยู่ในเมืองร้านนี่แหละ นี่นะคะเด้อ เบอร์โทรเด้อค่ะเด้อ 081
สวัสดีเช่นกันนะ นี่คือออฟกันนะ สวัสดีโอ๊ตศรีสงครามนะ อยู่ศรีสงคราม
081 0816184888 นะคะ ร้านขนมปังปังไหน อร่อยดีค่ะ มีทุกไส้ค่ะ มีทุกหน้าเลย ชิ้นละประมาณ 20 นี่แหละ ถ้ากะไม่ผิดนะ ประมาณราคาขนาดนี้นะคะ ใช่หรือเปล่าคะแม่ค้า หนูกะเอาเด้อ ยังไงก็โทรหากันเด้อค่ะเด้อ มาก็ ค่ะ แค่นี้ละ พายายกินข้าวก่อน ขนมปังคนละชิ้น ค่ะ ขอบคุณแม่ค้าร้านขนมปังไหนเด้อค่ะเด้อ ขอให้ขายดิบขายดีค่ะ สุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ